มาดูสถานการณ์ของเจ้าไห่กันหน่อยนะครับ
อืม
ตอนนี้เอ่อทรัพยากรเขาก็มีจำกัดอยู่นะ
ใช่ค่ะ คือในมิติส่วนตัวมีผลผลิตเยอะก็จริงนะคะ ข้าวโพด ผลไม้น้ำมัน มะเขือม่วงกะหล่ำปลี ข้าวสาลี
แต่ปัญหาคือมันยังเอาไปขายได้ไม่ทันทีไงครับ เงินสดในมือเลยเหลือแค่ หกร้อย เหรียญทองเอง
อืม จริง ๆ ค่ะ ข้าวโพดนี่คนแถบนั้นเขาไม่กินกัน ส่วนผลไม้น้ำมันก็ต้องรอสกัดก่อน
พวกผักมะเขือม่วงกะหล่ำปลี ก็ปลูกไว้กินเองแต่แรกไม่ได้เน้นขาย
ใช่ค่ะ ข้าวสาลีก็ยังน้อย เราต้องแปรรูปอีก แบบว่าความหวังที่พอจะทำเงินได้เร็วๆหน่อยก็เลยเป็นหัวไชเท้า
ครับ ด้วยท่อจำกัดแบบนี้แผนต่อไปก็คือต้องรีบเคลียร์พื้นที่หลังเก็บข้าวโพด แล้วลงกะหล่ำดอกกับข้าวสาลีเพิ่ม
อ่ะฮะ แม้เมล็ดกะหล่ำดอกจะมีน้อยก็ต้องปลูกไปก่อน
ส่วนเมล็ดพันธุ์อื่น ๆ ที่อยากได้เพิ่มเนี่ย เขากล่าวว่าถ้ามีเงินก็จะซื้อเท่าที่หาได้
แล้วที่เหลือก็คงใช้วิธีจ้างคนอื่น แบบทหารรับจ้างหรือนักผจญภัยไปตามหาให้แทน
ก็เป็นการปรับตัวที่ดีนะครับ ใช้เงินแก้ปัญหา จ้างคนทำในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้หรือไม่ควรเสี่ยง
ค่ะ ซึ่งในโลกนั้นการจ้างวานแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเงินถึงพอ
แต่สภาพร่างกายกับจิตใจของเจ้าไห่เองนี่สิครับ ก็ยังน่าห่วงอยู่
อืม เขากดดันเนอะจากทั้งศัตรูสถานการณ์รอบด้าน
เลยต้องเก็บตัวเงียบๆ ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ร่างกายก็ยังไม่เต็มร้อย แค่แช่น้ำพุร้อนแป๊บเดียวก็เวียนหัวแล้ว
มีท้อบ้างแต่ก็ยังพยายามตั้งสตินะคะ เพื่อจะไปเมืองคาซาให้ได้
ครับ เป้าหมายต่อไปคือเมืองคาซา ซึ่งการเดินทางครั้งนี้มันมีความหมายกับเขามากนะ
ค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นเมืองใหญ่จริง ๆ หลังจากเอ่อตื่นขึ้นมาในร่างอดัม
ถึงจะพอมีความทรงจำเก่าๆ เกี่ยวกับเมืองหลวงอยู่บ้าง แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เหมือนเคยดูแค่ในหนัง แต่นี่คือจะได้สัมผัสเอง
การเดินทางก็สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ ใช้เอเลียนซีโนมอฟ
อ๋อ ใช่ สัตว์อสูรของเขาที่เร็วมาก เร็วพอๆกับม้าดีๆเลย แต่ไม่เหนื่อย
ทำให้ร่นเวลาเดินทางจากปกติรถม้าต้องใช้ สองวัน เหลือแค่ครึ่งวันกว่าๆ
มีกรีนกับเม็กไปด้วย ส่วนเมอร์ลินกับทาสคนอื่นๆ ก็เรียนหนังสือกันในมิติไป
พอใกล้ถึงเมืองคาซา สิ่งแรกที่เจ้าไห่เห็นแล้วก็รู้สึกเลยคือเอ่อความยิ่งใหญ่ของมัน
กำแพงเมืองสูงมากเกือบ สามสิบ เมตรนะคะ แล้วก็หนา หนาตั้ง หก เมตร
สร้างตามแนวภูเขา โอบล้อมเป็นทรงกลมเลย ไม่ใช่สี่เหลี่ยมเหมือนเมืองทั่วไป
ค่ะ มีประตูเมืองตั้ง สิบแปด บานน่ะ ดูแล้วรู้เลยว่าสร้างมาเพื่อป้องกันจริง
บรรยากาศก็ดูยิ่งใหญ่ ธงตระกูลแวร์ซายปลิวว่อน
ๆ ทหารยามใส่เกราะสีเงินวาววัก ยืนคุมเข้ม ดูน่าเกรงขามมาก
เจ้าไห่เองก็ระวังตัวนะ เขาทำตามที่กรีมแนะนำเลย เก็บเจ้าเอเลี่ยนห่างจากกำแพงตั้ง ห้าร้อย เมตร
อ่าใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิดว่ามาไม่ดี หรือเป็นภัยคุกคาม
คือถึงแม้จะอยากสร้างชื่อเสียงบ้าง แต่ก็ไม่อยากสร้างปัญหาที่อาจจะทำให้ความลับแตก
มีตอนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือเจ้าไหหยุดมองกำแพงเมืองแบบ อึ้งๆไปเลย
อ่าจริงด้วย จนกรีนยังแปลกใจนิดหน่อย เพราะมันดูไม่เหมือนท่าทีคนชั้นสูงที่น่าจะชินกับอะไรแบบนี้
แต่เขาก็ตั้งสติได้เร็ว แล้วก็เดินตามกรีนกับเมคเข้าประตูเมืองไป
พอถึงประตูเมืองก็เห็นกล่องเก็บภาษี แต่เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าพวกผู้วิเศษเนี่ยได้รับยกเว้นภาษีตามกฎหมาย
ใช่ค่ะ ปกติแล้วต้องมีตราสัญลักษณ์จากสมาคมผู้วิเศษมายืนยันนะ ถึงจะได้ยกเว้น
แต่กรณีเจ้าไห่คือการมาพร้อมกับเอเลี่ยนน่ะ มันชัดเจนยิ่งกว่าตราอะไรทั้งหมด
ผู้คุมประตูเลยไม่กล้าขวางเลยค่ะ อีกอย่างพวกนักเวทมนต์ดำส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยลงทะเบียนกับสมาคมอยู่แล้ว
อืม แล้วในเมืองทั่วไปก็ไม่ค่อยมีใครกล้าไปยุ่งกับนักเวทสายนี้เท่าไหร่ ยกเว้นที่เฉพาะจริง ๆ อย่างป้อมมอนเตเนโกร
ค่ะ กรีนก็ยังเตือนเจ้าไห่อีกนะ ว่าให้รักษามาดนักเวทมนต์ดำไว้ อย่าทำตัวดูอ่อนโยนเกินไป
เดี๋ยวคนจะสงสัยหรือดูแคลนเอาได้
แล้วเจ้าไห่ก็ก้าวเท้าเข้าสู่เมืองคาซา เมืองแห่งความหวัง เมืองแห่งโอกาสใหม่
แต่ก็ต้องแบกรับความท้าทายไปด้วย ทั้งเรื่องเงิน เรื่องร่างกายที่ไม่สมบูรณ์
ๆ ค่ะ แล้วก็สถานะนักเวทมนต์ดำที่ต้องปกปิดไว้เพื่อความปลอดภัยด้วย
ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับ ที่น่าจะส่งผลต่อการตัดสินใจ และเส้นทางของเขาในเมืองคาซาแห่งนี้ต่อไปไม่น้อยเลย